กิจกรรมนี้นะครับก็เป็นการสร้างสัมพันธ์อันดีนะครับให้กับชาวท้องถิ่นที่เดินทางมาที่วัดเป็นครั้งแรกครับ เป็นกิจกรรมพิเศษที่หลายคนนั้นมาแล้วเกิดความประทับใจ เพราะว่าอาสาสมัครได้นำชาวท้องถิ่นนะครับรับชมบริเวณรอบวัด เล่าประวัติของอาคารประวัติศาสตร์ของเมืองอาซูซา ซึ่งปัจจุบันนะครับก็ใช้เป็นอาคารหลักของทางวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย มีการรับชมอุโบสถนะครับสวนพุทธประวัติที่พักปฏิบัติธรรมพิเศษ และพระอาจารย์ยังได้แนะนำผู้ก่อตั้งวัดพระธรรมกายอีกด้วย ก่อนที่นะครับจะได้นำทุกท่านในการฝึกสมาธิเบื้องต้นหรือว่า meditation เป็นระยะเวลาประมาณ 10 นาทีครับ โดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ ทิตตชโย นำสาธุชนทุกท่านเข้าร่วมคลาส meditation โดยชาวท้องถิ่นที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับก็มีความประทับใจนะครับได้ทำ meditation ด้วยกายที่สบายใจที่สบายกายและใจรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน หลายคนก็ได้เข้าถึงความสุขภายในได้อย่างง่ายๆสบายๆ ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับสำหรับผู้ที่รักสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในใจครับ